สำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหลอดดูดน้ำพลาสติกกันครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลกับทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหลอดดูดน้ำพลาสติกครับ สำหรับหลอดดูดน้ำพลาสติกแบบนี้นะครับถ้าเป็นหลอดดูดน้ำที่เป็นพลาสติกทั่วไปนะครับสามารถขายได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาใดๆขายได้ทุกสีนะครับผมแต่ถ้าเป็นหลอดจากวัสดุทดแทนนะครับเช่นหลอดกระดาษหลอดชานอ้อยนะครับลูกค้าอาจจะลองสอบถามกับร้านของเก่าใกล้บ้านดูก่อนว่ารับซื้อหรือไม่นะครับผมเพราะว่าในเงื่อนไขของหลอดที่เป็นตระกูลวัสดุทดแทนเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติรับซื้อที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่าลืมสอบถามร้านใกล้บ้านก่อนแต่ถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้ขายได้แน่นอนครับและสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add Line ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับช่วงนี้ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยลูกค้าทุกท่านสามารถติดตามราคาและสอบถามข่าวสารได้ตามช่องทางต่างๆของบริษัทสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ